นะคะเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็ ออกมาดูนะคะนกกระโบยบินกันนะคะท้องฟ้านะคะนี่นะคะหน้าหมู่บ้าน ก็ ปั่นออกมาหาใส่บาตรนะคะเพราะว่าจะไปวัดก็นี่นะคะฝนครึ้มมากๆเลยนะคะพร้อมตกเมื่อคืนตกหนักมากๆเลยน้ำท่วมห้อง <laughs> ท่อน้ำทิ้งมันตันนะคะชั้นบนของห้องนอน นกมันคาบเอาเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรไปอุด ที่ท่อน้ำทิ้งดีนะขึ้นไปแบบก่อนล่วงหน้า เมื่อวานแอร์เสียลูกก็ยังแบบ ซ่อมยังไม่เสร็จต้องไปหาซื้ออะไรเขาก็ไปธุระ ต่างจังหวัดก็เลยยังซ่อมไม่เสร็จ ไปเอาพัดลมนะคะเอาพัดลมจะเอาขึ้นไปไว้ ตอนเย็นโอ้ยเห็นน้ำท่วมฝนมันยังตกอยู่โอ้ยต้องแบบหาอะไรมาแยงท่อกว่าจะเสร็จ <laughs> เหนื่อยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เช้านี้ก็ได้ใส่บาตรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเอาบุญมาฝากนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะวันวิสาขบูชานะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนก็ว่าจะไปเที่ยวงานวัด <laughs> จะไปหาชมรำวงย้อนยุคโอ้ยฝนตกหนักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปวันนี้เขาก็มีเวียนเทียนก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าดูนะคะฉ่ำมาก ฉ่ำมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศ ผู้คนก็ วันนี้วันหยุดนะคะก็พักผ่อนกันตามอิริยาบถ ก็เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะก็จะไปหาออกกำลังกายนะคะในหมู่บ้านเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันแฉะมันชื้น <laughs> มันลื่นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันกับเมย์นะคะ ว่าวันนี้ <laughs> เมย์จะได้ออกกำลังกายไหม เพราะกลัวอุปกรณ์มันลื่นเนาะ แล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย <laughs> ก็วันนี้ฟ้าครึ้มมากๆเลยก็เลยไม่ออกปั่นข้างนอกนะคะ ก็จะหาออกกำลังกายในหมู่บ้านไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปั่นออกมาหาใส่บาตรหน้าหมู่บ้านเสร็จแล้ว เนี่ยรอยน้ำฝน ตกนะคะ เมื่อคืน <laughs> เช้านี้ก็ยังฉ่ำนะคะฟ้าฉ่ำมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เลาะเข้าทางด้านหลังหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะไป สนามกีฬา บ้านหลังนี้สวยนะคะ มีศาลพระภูมิด้านหลังบ้านสวยงาม ด้านหลังของหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านข้างก็เป็นป่ารกร้างนะคะแต่ว่าน่าจะมีคนเขาซื้อไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มาทำอะไร นู่น <laughs> น้องไก่ด้วยนะคะ น้องไก่กุ๊กกุ๊ก น้ำใสกุ๊กกุ๊ก ร้านด้านหลัง ลงปลูกกล้วยไว้นะคะ น้ำขังเลยอะ ฟ้ายังปิดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ 7 โมงกว่าแล้ว เมย์ก็สายเพลียตื่นแล้วนะแต่ไม่อยากลุกจากที่นอน <laughs> ดูคลิปให้เพื่อนๆไปก็ดูไปหลับไป <laughs> ตื่นมาคอมเมนต์ <laughs> ตื่นมาคอมเมนต์เนาะมันเพลีย อากาศมันร้อนด้วยเมื่อวานก็ กิจกรรม เดี๋ยวแอร์เสียเดี๋ยวฝนตก เมื่อวานมาขอเขาถ่ายดอกกล้วยไม้นะคะบ้าน <laughs> ข้างในหมู่บ้าน ดูนี่นะคะ มาดูกันนะคะบรรยากาศ ฉ่ำเลยนะคะนี่ วันนี้คนก็เงียบเลยนะคะ ก็มีคนมา นั่งนะคะ แต่ยังไม่เห็นคนออกกำลังกายน่าจะเสร็จกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห บรรยากาศนะคะ ก็ สนามกีฬาประจำหมู่บ้านนะคะ เครื่องออกกำลังกาย โอ้โห แฉะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอได้มั้งคะเนาะ เดี๋ยวมาออกกำลังกายด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ สนามกีฬา อเนกประสงค์เดี๋ยวเมย์ก็จะจอดรถนะคะ ก็เดี๋ยวมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ยามเช้านะคะ เช้าวันหยุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอให้เป็นวันหยุดพักผ่อนดีๆแล้วก็มีความสุขสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ก็ ฝากติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ หาส่งงานพี่ยูไปตามวิถี <laughs> วิถียูทูบเบอร์นะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าเบื่อกันนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมย์ออกกำลังกายตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะมาออกกำลังกายด้วยกันยามเช้ากับเมย์นะคะ ก็นิดๆหน่อยๆนะคะออเดิร์ฟออเดิร์ฟ <chuckles> ค่ะ การออกกำลังกายจุดนี้นะคะก็จะได้กำลังแขนนะคะเพื่อนๆค่ะดึงไปปล่อยให้สุด แขนให้ตึงเลยนะคะแล้วก็ได้หน้าท้องนะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็น่องนะคะไปเหยียดน่องให้ตึงนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อนิดๆหน่อยๆนะคะ อ๋อวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <chuckles> ก็อากาศไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาออกกำลังกายที่สนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นิดๆหน่อยๆออเดิร์ฟนะคะอย่างละนิดละหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ firm ร่างกายนะคะ ก็จะไปปั่นจักรยานต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย นะคะ ก็เมย์จะเลือกออกสำหรับแขนกับขานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็หน้าท้องนะคะตัวนี้ก็จะได้เหมือนกันนะคะแล้วก็โน้มตัวไปนะคะยืดให้สุดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เงียบดีนะคะเป็นวันหยุดนะคะคนก็แบบพักผ่อนกันนะคะ แล้วก็ฝนก็เหมือนจะย้อยลงมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นิดๆหน่อยๆนะคะฟอร์มร่างกายกันนะคะยามเช้าของเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ท่าละนิดละหน่อย แต่เมย์จะตัด <chuckles> ไม่ทำคลิปยาวนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ท่าของการออกกำลังกายแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับในแต่ละ ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ท่าต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็จะได้การทรงตัวนะคะแล้วก็เอวด้วยนะคะแล้วก็แฝงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เมย์น้ำหนักขึ้นหลายโลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ต้องเฟิร์มร่างกาย กันหน่อยนะคะ ช่วงไม่สบายก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็ท่าละนิดละหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ฝึกการ ทรงตัวที่ดีนะคะแล้วก็ได้กำลังแขนด้วยนะคะเพราะเราต้องยึดไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ก่อนที่เราจะลงนะคะต้องแบบ ให้นี่ก่อนนะคะ <chuckles> โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เฟิร์มกันท่าละนิดละหน่อยนะคะ สู้ค่ะ นี่ก็จะมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะคะเพื่อนๆค่ะได้ทั้งการทรงตัวกำลังแขนกำลังขานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วแต่เราจะใช้นะคะนี่นะคะ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ยืนไปข้างหน้ายืนไปข้างหลังแบบนี้ก็ได้กำลังแขนได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ จับให้มั่นนะคะเนี่ยนะคะยืนแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้แบบนี้ก็จะได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เกร็งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะใช้แบบตัว โหนนี่ แฝงแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก็สามารถได้แบบ เป็นท่าออกกำลังกายที่แบบ การทรงตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้แขนด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องจับยึดเพื่อนๆค่ะหรือว่าเราจะโน้มแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะเราก็เกร็งทั้งหน้าท้องทั้งขาทั้งแขนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่านี้ก็ดีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็เกร็งไว้นะคะนี่นะคะ ก็จะได้ประโยชน์หลายส่วนเลยค่ะจากตรงนี้นะคะ ได้ทั้งกล้ามเนื้อท้องนะคะ ขาแขนแล้วก็ การทรงตัวด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ส่ายไปแบบเท่าที่เราต้องการเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะเล่นเราก็เช็ค <laughs> สภาพของเครื่องออกกำลังกายก่อนนะคะ เพราะบางทีมันก็ชำรุดเนาะเป็นของใช้ส่วนรวมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อย่างละนิดละหน่อยนะคะ บ๊ายบาย